ここ
สวัสดีค่ะ สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่นค่ะ วันนี้วันหยุดของสามีสาวอีสานพาพี่น้องมาเลาะนะคะ เที่ยวดู เมืองญี่ปุ่นบ้านนอกญี่ปุ่นที่สาวอีสานอยู่ก็คือจังหวัดอิชิกาวะนะคะ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ จริงๆแล้ว เดือนนี้จะอากาศแบบอากาศเย็นแล้วก็สบายๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ร้อนมากค่ะ 29 องศาใช่ไหมเท่า
か。
ถ้าเดือนนี้ร้อนขนาดนี้นะคะ เดือนสิงหาคมสงสัยจะต้องได้ใส่ชุดบิกินี่ นอนตากแดดผึ่งแห้งเหมือนเขียดตากแห้งแน่นอนเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพาพี่น้องไปแวะ เลาะชมทิวทัศน์ รอบๆบ้านนอก ญี่ปุ่นกันต่อค่ะ ไปจ้าพี่น้องจ๋าไปกับผู้เฒ่าเต่าจ้า ไปกันเลยจ้า ขับรถเลาะเที่ยวจ้าพี่น้อง บ้านนอกญี่ปุ่นนะคะ อยู่ในรถนะคะ ตอนนี้กำลังขับไป สายนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ขับรถเที่ยวกันจ้า แถวบ้านสาวอีสานอยู่มีแต่ภูเขากับทุ่งนานะพี่น้องจ๋า บ้านนอกเนาะถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนในเมืองกรุง ก็เหมือนบ้านเราแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้างๆก็เป็นภูเขา โอ้ เท่าข้างหน้าน่ะ รถอีป้ายมินน่ะอีป้าย ทำอะไรแคมปิ้งเหรอเฮ็ดแคมปิ้งบ่
โอ้โห
บ่ฮู้ โอ้ยอยากมาแคมปิ้งจังเลยอ่ะเท่าอยากมาแคมปิ้งเด้เท่า ตรงนี้เนี่ยพี่น้องตรงนี้น่าจะมีแคมปิ้งกันนะคะ แคมปิ้งกัน ตรงนี้คนเยอะมากรถเยอะมาก สาวอีสานก็อยากมาแคมปิ้งเหมือนกันนะคะ แต่ก็มาไม่ได้เพราะว่าแฟนไม่ว่าง สามีไม่ว่างเนาะ พาขับรถเลาะนี่แหละ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ สามีสาวอีสานเนาะ เห็นสาวอีสานลงคลิปหลายๆคลิปใส่เสื้อตัวเดียวกัน ก็อย่าว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าสาวอีสาน ต้อง ทำคลิปวันเดียวค่ะ ก็คือวันอาทิตย์วันที่ สามีสาวอีสานหยุดนะคะ ก็เลย ทำหลายๆคลิปแต่ว่า ก็เลยต้องใส่เสื้อตัวเดียว อย่าว่าสาวอีสานเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ สาวอีสานก็พาขับรถชม บรรยากาศ บ้านนอกของญี่ปุ่นนะคะ นี่ พี่น้องอาจจะตาลายไปหน่อยนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวสาวอีสานขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกด กระดิ่ง และ กดอะไรกดทุกอย่างให้สาวอีสานด้วยนะคะ อย่ากด dislike นะคะ สาวอีสานเสียใจ เอาละจ้าพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีสุขสุขคนจ้าพี่น้องจ๋า